ติ้ว
ลูกสาวเจ้าเอิ้นหยัง
แล้วยังเกาะ
เอา
ให้ธุรกิจเอื้อยัง
หนึ่งจับ
อ่ะก็ความหมายเดียวกัน
แต่นี่เอิ้นหนึ่งติ้ว
หัว
อันนี้หนึ่งหัว
ไอ้ผมไปเอิ้นเป็น
เถียงกันว่าทันลงกันเดี๋ยวนี้
มันแล้วแต่เห็นบางบกบ่บ้านเขาเอิ้นบางบกบางมันบางบางโพะบาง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 เออบางบางบางโบะ
เออบางโป๊ะ
นั่นเห็นว่าเออนั่นแหละบางโป๊ะอีก
ภาษาจีนแต่ละ
มันแล้วแต่ถูกต้อง
อยากกินขนมจีนน่ะ
เฮียหน่อยครับบ้านเฮียหน่อยเรียกอะไรหนึ่งชิ้นเนี่ยนี่
หนึ่งจับ
อ่าอันนี้ภาษากลางเลยใช่ไหมครับ
ครับหนึ่งจับ
โอ้แสดงไว้องค์หญิง
หนึ่งตัวก็ได้
หนึ่งตัว
หนึ่งติ้วหนึ่งฮะ
หนึ่งติ้ว
หนึ่งติ้ว
จับให้หน่อย
แต่ละภาษาต่างกันไปนะครับ
ขอช่วยด้วยสิครับ
เอาจักสอง
ครับ
สองสองกันเดี๋ยวพอ
บ้านพี่น้องเอิ้นเอียงคอมเมนต์ใต้คลิปครับบอกจังหวัดด้วย
เออ
ครับเวลาเขาไปบ้านเขาเวลาเขาไปขอขนมเส้นเออเขาไปขอขนมเส้นกินเนี่ยเขาจะได้เอิ้น
โอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ครับแล้วก็พี่น้องเจอกัน
ตัวว่าสั่น
ตัวเดียวกัน
ไม่มีผักใช่ไหม
ฝรั่งน้อยเอิ้นหยังกันน่ะ
ที่มันมี
อันนี้ฝรั่งนะอันนี้อังกฤษเขาเรียกอะไร
เบิร์ด
ขนมจีนหนึ่ง
หนึ่งชิ้นเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรบ้าง
อะไรเหรอ
ติ้ว
ฝรั่งก็เอิ้นติ้วเรียกว่าข่อยที่ฝรั่งเอิ้นติ้ว
ติ้วมีพอตัวซีเอสด้วย ติ้ว
ติ้ว
ลูกครึ่งอะไรนะไทยอะไรนะ
อังกฤษ
ไทยอังกฤษ
อังกฤษเป็นติ้วครับคุณ
ที่พอออกจาก
ไม่ภาษาอีสานเรียกติ้วใช่ไหม
เนี่ยกำลังถกกันอยู่เนี่ย
ว่า
ติ้วหัวจับ
หนึ่งติ้วหนึ่งหัวหนึ่งจับ
บ้านผมเรียกทั้งหัวได้เรียกได้ทั้งหัวทั้งจับเลยอะ
ใช่หัวมีหัวไหมฮะ
มีครับหนึ่ง
น่ะเห็นบัวแสดงว่าข่อยกับลงไปทั้งภาคกลางเนี่ยจากหน้อย
ยังกับสร้างของพี่พี่น้องอังกฤษครับ
หนึ่งอะไรนะ
หนึ่งติ้ว
พูดแล้ว
ยังไงดีฝรั่งน้อย เรายังไม่เจอกันเลยวันนี้ ใช่ไหม
ร่ำรวยทุกคน
ยังไม่เจอเลยฮะ
เข้ากลุ่ม
เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังสิ
นะครับ
ไปทำอะไรมาบ้าง
สาวน้อยลำเพลินโชว์
ช่วงที่เราไม่เจอกัน ไปแข่งอะไรมาบ้าง อะไรยังไง ปิดปิดเทอมวันไหน
ไม่แน่ใจ
เอ้า
บิวตี้บิวตี้ใกล้ใกล้อันนี้ไปลูกใกล้แล้วไปซ้อมเต้น
ใกล้จะแล้วแล้วแม่
เดี๋ยวจะเพลง
เราอยู่หลายค่ะ ประมาณหลายเพลงอยู่ค่ะสปอนเซอร์หาเพลงแล้วก็เพลงบอร์ดเพลงพี่ออมแอมเพลงพี่วัดเพลงพี่อันแล้วจะช่วยยังไงแล้วก็คายออกเลย
ใครออก
โชว์คายออก
เปิดตัวใครออกถ้าเต้นยากปะขนาด
ฮะ
ยากปะยากอยุติจะลงเต้นเก่งกระโดด
ไม่หมูทอดแล้วรอก่อนเด้อ
ปีนี้การเต้นปีนี้การเต้นอีหลาเต้นเดียวเลยปีนี้
เต้
แม่
เอ้าคือเอาหน่อยเต้นแท้
มันเมื่อย
เต้นเดียวก็สิเมื่อยบ่
อืม น่าสิกางเต็นท์อีหล่ากับเต็นท์ที่บ้านป่านั่นล่ะ
หือ
น่าสิกางสองเต็นท์ เต็นท์สองเต็นท์
ปีกายรับของไผแหน่
หลายคนแรง <laughs> พระ พระเอกดาวรุ่งที่แบบว่ามาอยู่ อั่น ลำเพลินโชว์นั่นแหมแม่
เออ
แม่นได้รับ เหนื่อยมากเลย แต่ปีนี้จะพักร่าง อีหล่าแฮ่งว่าให้อยู่ว่ากินหลายหลายแหน่
เออ โอ้ก็ส่ำนี้ล่ะ
ข้อย ข้อยย่างไปเอา ข้อยย่างไปเอาลูกชิ้นอีหล่าว่า เจ้ารู้จักแล้วน้องว่าจั่งใด
เออว่า
น้องพ้อง น้อง น้องพ้องเอื้อยเจ้าของว่าจั่งใด กินหลายหลายแหน่ อย่ากินน้อยหลาย ตาข้อยบ่ออก
ย้านน่ะ ย้านที่บิวตี้เมื่อยบ่
มันกินบ่ได้ แม่น ย้านกินหลาย
พ่อโจ
กินหลายย้านอ้วน
เออ
บ่อยาก แล้วก็เจ้าของไปเฮ็ดฟันมานำ แล้วก็น้ำหนักก็ลดลง
อืม
แม่น
ถ้าออกกำลังกายมันก็บ่อ้วน มันกินหลายปานใดมันก็บ่อ้วน
ก็ผอมลงแรงไปทำฟัน อันนี้ก็
ไปเฮ็ด
อันนี้ก็ตอบเข้า
เพิ่นไปจัดฟัน
แม่นไปจัดฟัน ป๊าด เฮียน้อยเบิลอีกถ้วยที่สองพี่น้อง
เบิ้ลแล้วฮะ อร่อยมาก
เฮียน้อยบอกว่าอร่อยมากค่ะน้ำขนมจีน
ทำไมครับแม่
โหลดแล้วล่ะ
กินหลายๆมันสิได้มีกำลังเต้นน่ะ
อืม
มันก็เมื่อยธรรมดาล่ะจักหน่อยก็ได้ออกงานแล้วล่ะ
บ่ได้เฮ็ดหยังค่ะบ่ได้แต่ปีนี้อะ ปีนี้ก็สิกางเต็นท์บ่หลายดอก ก็น่าสิกางแต่ของอีหล่าล่ะ กางเต็นท์สองเต็นท์แล้วก็ยกลังเข้าเต็นท์ใหญ่พอส่ำนั้น
อืม
เกิดลังลงลังปีนี้
ลงลังบ่แหน่ลงลังก็เมื่อยอยู่เดะ
ปีนี้อยากไปนำเดะ เฮ็ดจั่งใดสิได้ไปนำ ปีนี้อยากไปนำแม่เดะ
อือบ่อึดแต่หม้องขี่ดอกล่ะเทิงหลังคาเทิง
อืม ก็ปีนี้ ปีนี้ไปเล่นบ้าน ไปเล่นบ้าน เดือนเมษาไปเล่นบ้าน ปีนี้สิลา สิลา สิลาครูไป สิลาครูอยู่สี่มื้อ วันที่สองเกณฑ์ทหาร สิลาแต่วันที่สาม วันที่สามสิบ สามสิบเอ็ด แล้วก็วันที่หนึ่งที่สองลาสี่มื้อ
ถ้าไป ถ้าไปเกณฑ์ทหารบอกอุ๋งอิ๋งไป ท่องคาถาไป
บ่ดอกจ้า
ฮะ
แต่ก็สิบ่นอีหล่าไว้อยู่
เอ้า
นั่นน่ะ
ท่องคาถานี่ล่ะ
เพื่อเพิ่นได้ก็ถือคือเก่าท่องคาถาก็เอาบ่อยู่คือเก่าเพื่อมันสิถูก
ผมยังว่าถือรวดไหมเนาะ
แม่นอยู่น้องว่าน้องว่าถูกโลดน้องว่า
คือจั่งใดเอื้อยก็บ่อยากไปว่าจั่งซี้ <laughs> เอื้อยก็บ่อยากติดว่าจั่งซี้
ขีดโฆษณาก่อนพี่น้องโหลดแล้วแล้วโหลดเร็วกว่าแอนเนาะ
ป๊าดได้จักคลิปแล้วล่ะ
โอ๊ยเพิ่งถ่ายคลิปเดียวเอง
แซ่บบ่เฒ่า
อืม
แหมทางนี้
บ่แซ่บ
บ่แซ่บแต่ว่า
หากบ่ถ้วย
แม่สดฮอดถ้วยจักแซ่บบ่แซ่บบ่แซ่บสดฮอดถ้วย
บ่แซ่บ
เออเหลือแต่สิเอาถ้วยลงไว้นำ
กินน้ำก่อนบ่เนี่ย
เดี๋ยวน้ำบ่มีครับ
นั่น
แต่แต่ก็เจ้าแจกเป็นกระติกกระติกเราเด้ให้เด็กหน่อยเด้อ
ไม่แล้วฉันจะกินยังไงล่ะเนี่ยมีหันหยังบ่วะ
เอานี่นี่เฒ่าเอานี่เอาเอาคือบ่ใส่ขยะนั่นขยะ ว่าไปนั่งเล่นนำฝรั่งหน่อยฮึเจ้าสิไปไส
ก็สิเข้าไปห้องอบรมตัวนี้
เอ้าข้อยก็สิเข้าไปนำ
เออ
ให้ข้อยกินก่อน
เหลือเวลาอีกบ่จักกินนาทีทั้งพุ่นทั้งคำมอดทั้งพ่อแหลมเพิ่นกินนั่น
อิหยังอะ
ได้ออมเอียนมานะ
วาย
ออมเอียนแล้วถามอุ้งหญิงว่าอุ้งหญิงกินออมเอียนมาซั่น
อุ๋งอิ๋งว่าจั่งใด
อุ้งหญิงว่ากินอยู่พะนะเอาคนผู้ดีผู้งามกินออมเอียนดิซั่นดอก
เอียนแม่นอิหยังเอียน
อืมปลาไดหน่อย
อะไรบ่บ่เคยกิน
แซ่บบ่ เอากินแบบ
เสียอย่างเดียวมันบ่มีผักแหม
กินแบบแซ่บๆให้พี่น้องเบิ่งหน่อย
มันบ่มีผักมันเลยเป็นจั่งนี้บุเฒ่า
เอาแม่บ้านบอกว่าไปกินพุ่นเด้อว่าอันอันผักเกษตรอยู่พุ่นก็มีเพิ่นว่า
ย้าน กินได้อยู่แต่ว่าก็ย้านเพิ่นคนหลายอยู่ทางนั้น โอ้เกษตรเลาบอกให้ไปเอาอยู่เนาะ
อืม
ย้านคนหลาย
อุ้ยฝนมาแล้วบ่ที่นี่
iPhone โหลดเร็วโหลดเร็วโหลดเข้าใจกันแล้วล่ะคลิป
ออก iPhone ใหม่ติลูก
แม่นสิบห้า
ห้องนี้แหละครับ ห้องห้องห้องซ้อมรำนี่แหละ แม่นอุ้ยอุ้ยแม่นผู้ใดนี่แม่หวัดดีจ้าหวัดดีลูกหวัดดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ปลานางเอกส่องแหม
ใส่เอากินเป็นแต่แซ่บแต่เบิ่งในเปียง
ไปเป็นแอดมินวงสองนี่
ใช่
เอาบ่คือฮอดหมู่พ่อติ
เพื่อนโทรหาค่ะ
ผู้ใด
ตายแล้ว
ผู้ใดผู้ผู้ใดอยู่วงหนึ่ง
แต่พี่บอมูพี่มาหาพี่เบนบ่
คือแบบพี่มาหาไปอยู่วงสองให้พี่ให้พี่มาอยู่วงหนึ่ง
เดี๋ยวบ่มีเดี๋ยววงสองว่างแล้วกลับมาวงหนึ่งคือเก่า
เอ อ เดี๋ยวเพิ่นสิลงไปทัวร์กรุงเทพนี่ล่ะ
กลับไปกลับมา
แต่ว่า แต่ว่ากรุงเทพนี่ก็ ก็ ก็ต้องไปเบิดแต่ว่าวง วง อั่น วงใหญ่ทันได้มีงาน
แม่นไปซอยกันก่อน
ไปช่วยกันก่อน
แม่น
เต้นมาแล้วพ่อ
เต้นมาหยังนี่
เต้นกลางหมอลำแหม หมอลำแหมเดะวงสองแหม
ปาดปาดเพิ่นคือได้เต้นใหม่พุ่นแท้
เต้นอีก
เป็นเจ้าของไม่หมด
ดี
อืมมีแต่ของใหม่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วก็ แล้วก็บ่สูงพร้อมเดะน่ะ แล้วก็เต้นบ่สูงพร้อม
เออปาดเพิ่นได้อั่น
จะเป็น จะเป็นเต็นท์รวม
ส่ำนี้ล่ะมันจั่งบ่อั่นอั่งพื้นที่
เอาพากันมาแต่ไสโอ
เอ้อ
ธุรกิจมาอีกแล้ว
เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง